เทวดามาทั้งจับได้ดอกมาขอ ว่าได้สามมือ <coughs> บาได้วันผัดพอเข้ากับ ใส่หาพระองค์ไป จะเรียกผักใช้ใหญ่ไว้ พระบุได้บักสดใช้ใหญ่ทานหนังสือทานกระซ่าง จะเดี๋ยวก็เกิดมากระสวด ใส่หาพระองค์ จะเป็นจำ แต่ว่าก็ดีเนี่ยดีอยู่ ผู้ใด ช่วย <laughs> ผู้ใดช่วย หายังกับผู้ใดหายังกับผู้รวย โทตระโทสิกิโตโลกุตสาเจโลคาสุกิตาโหจหาตปิยาติปิ สุขาติบาสุปาจโรสุสีโวสุปากตุราเทติปาลุโกวิราคตะเทวังนาภุกังเปาสุยเดสันหลายอยู่ในทานอาเปดอาหาร ใจอยู่ในฐานที่ที่เทวทัตทั้งหลายเราได้เป็นผู้พิเศษประเสริฐแล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายบุคคลเราใดกุดีเทวดากุดีเราได้สถิตาวัฏกากุดีขอจงประชุมกันวันนี้ขอพุทธันเรานั้นทั้งหมดท่านเป็นผู้วิจิตรเป็นโสภณัท่านทั้งหลายจงฟังภาษีเราเราและโดยเคารพเถิดเราจะกล่าวภาษีพระเป็นเกิดที่ดีผู้เป็นบาปเป็นอุบาทชอบทำบาปการแต่ผู้ทานทั้งหลายเราได้กุดีคือเป็นผู้พี่พักเดียนชอบทำบาปการเหล่านั้นขอทั้งหลายจงไปทำไมตรีกิจแก่ผู้ทานทั้งหลายเหล่านี้เถิดเพราะเป็นการทดแทนของวิสถาวิเจตนาเป็นไฟเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์ แต่ก็เป็นผู้มีนาภาพน้อยส่วนเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีฤทธิ์มากก็แปลกกันท่านทั้งหลายเป็นพวกอุทิศบันกายที่บรรลุหลายจุกดีพอดีแรกขอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทจงสาพุทธนทั้งหลายนี่ขอให้พระผู้ให้ทานทั้งหลายจงมีความสุขทุกเมื่อเถิด แต่ว่าเป็น
ครับ
แต่ว่าเป็น อันนี้ร่างยางก็ คิดคนมา คิดว่าเป็นข้อกหลอดก็เป็นตะวา
ครับ
ลังเทียกะ ว่าซูเปอร์ลงซับ เปรียบว่าข้าอยู่ที่ศพกับลีน ลังเทียเป็นลีนคัดไว้ว่าซาบ่ได้ดิ
ครับ
ว่าซาเนี่ย ปิดเลย ถ้าไปลงแล้วก็บูจักทักไปทักมามิด โอ้ประสาทเด้ด้วย
ครับ
ประสาทความจะบ่มีบาเลยว่าไปว่าไปมาขึ้นพ่อได้ป่ะเนี่ย
ครับ
โอ้บ่ทันจะว่าว่าไหนมันกะภาษาบ่ได้แล้ว บ่ทันมันจุดบ่ทัน ว่าได้แล้วได้ก็ว่าต่อจะได้ไปจริงๆให้เบิด <laughs> ให้เบิดค่อยได้ค่อยได้ ลำบากได้อยู่ลำบากเดือบ แต่ว่าก็ ทางไหม เพราะว่ามีพี่เลี้ยงอยู่ มีพี่เลี้ยงอยู่ พวก เบื้องสูงเลี่ยงอยู่ เลี่ยงก็จะกระว่าสเบิร์ละ ที่ซอยเรือจุดตลอด ตั้งแต่ว่าไปโอ้ประสาทแล้วเด้บ่แม่นบ่แม่นว่าซั่น โอ้ยฝากแม่นว่าซั่น เพราะว่าไปว่าไปมันเริ่มเริ่มแล้วเข้าตั้งเข้าบ่ได้ว่าซั่น <laughs> บาดนี้ก็จับได้ได้ว่าเลยแบบหลาย เรียนเบิด หลังอ่านบ่เรียนมันก็สอดขึ้นมา สอดก็มาซัดไป อยู่เพราะกันนั้น ฟังจะเดิง ผู้ละคนกับฟังบ่รู้เรื่อง คนผู้ละคนโอ้ เขาพอได้ใจ เพราะว่าลังลังยางลามันกอดคอกดีนะสอดคอกดี ก็เลยดี ก็บ่มีหยังดอก เอาสู่อยู่แล้ว หกไปได้กระดาน ยากไปได้กระสู น้ำที่ท่วม กับบ่ยาน แดดที่ฮ้อนกับบ่ยานฝนที่ตกกับบ่ยาน เอาชนะความคิดเรื่องของ
ครับ
ถ้าความคิดมันผิด แล้วไปคิด ถ้ามันถูก เขามันผิดมันผิดจากไหน เราต้อง เบิ่งว่าจะไปทางด่าถอยหลังมันทางหลังมันมาแล้ว ขั้นไปสิมันจะเป็นธรรมชาติ เราจะตีตีตีปัญหาเจ้าของเรา ไปเลยครับมันถูกไปเออการที่ถูก ถูก มันจะเป็นเป็นเป็น เป็นตามความหวังบ่น้อให้ว่าเลย <laughs> ตั้งความหวังไว้ให้แก่เจ้าของคือจากการเรื่องตายแล้วพ่อใหญ่
ครับ
ตั้งความหวังให้เจ้าของดิ
ครับ
ตั้งไว้สูง ว่าเลยเมื่อคืนนี้เขาก็ว่า เขาว่า <coughs> ทางเดิม เขาว่าทางเดิมไปนะ เกือบจะฮอดแล้วเขาว่า
ครับ
แต่ว่าเขาว่า บ่บอกกันซื้อว่าซั่น อ้าว แต่เราคิดผิดว่าซั่นดอกฝ่ายเขา เฮ็ดใดจะฮอด คือว่าทรง ให้ถึง อันความงามสวยๆงาม ข้ามันฮอดแล้ว ผู้ได้รับกับมีกุศลหลายสัตตัวว่าจะดอก คันบ่ได้รับไปตัดไว้ กุศลทั้งหลายที่สร้างมามันจะหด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 ไปว่าซั่น ว่าสิบอกอยู่บ่บอกว่าซั่น บาดนี้ก็ไปก็ไปก็มาบาดนี้ผู้เดินไปเลย ทั้งหันไปหันทั้งนี้ไปเดียวทั้งนั้นไปบ้านสามผ้าว่าซั่น อ๋อสามผ้ากูเคย กูเคยไป กูเคยอยู่กูเคยหูกูเคยเห็น บทบริจากทางดำทางวงแหวนเลยตื่น นี่แหละ เกือบที่ดีแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่างมันตัดคือ กิเลสตันไว้
ครับ
ตัวกิเลสเลยตันไว้แล้วใกล้ทั้งทีพ่อใหญ่
ครับ
นี่ใกล้ ปัดโค้งก็มาตรงบัดสะพาว พอบัดสะพาวเดี๋ยวมียายผู้หนึ่ง ไปสะพาวไปเดินไปบ้านด้านบ้านนี้ก็จะบอก เอ้าสะพาวกูลูกไปทักวัดสะพาว ว่าได้ เขารถคันเขาทานเลยโอ้ทางยากหลายหักมาได้ งอหน้างอหลังงอหน้างอหลัง ถือกหลุมถือกบอกก็โทมเถ เดี๋ยว ผมฝัน เอากล่าวมาคิดเบิกเออมาคิดเบิกจนจนบ่นอน แต่เก่ากาทางยากคุกคักจังเช กูเบิร์นไปได้ จนเราจะรอดได้ ถือว่ากูชนะทุกอย่างในใจวะเช็ดชนะทุกอย่าง รถแทกไปได้ก็ไปได้ ยากไปได้ก็ไปได้ ไปลักเตือตม ที่โคตรที่ตม ท่วมรถท่วมลาจังไปได้ ตอนนั้นดี คิดว่าเออสาธุ ให้สมหวังทุกทางทุกทางคิดเท่านั้น คิดว่าเอาตัวรอดได้ จากก็ไปได้ก็ไปได้รถก็ได้รถเขาก็ให้เขาเขาทาน ไปรับกันสามคน ที่แรกไปสอง มาเลย <coughs> ให้ได้ขึ้นมาตายหมดแล้วละ มาขับซอยว่าสั่น โอ้ย จับเจ้าเลย ไปบรอดเบื้องทางมันรู้ว่าจะดอก เพิ่งโอ้หายดีรอดทางว่าสั่น เจ้าสิว่าไปเลยบ่ได้ดอกว่าจะต้องไปแห้งๆว่า หลุมเป็นหลุมเป็นโดนไปยังไปได้เบิด อดหลอด โอ้คิดว่า <coughs> กูทับได้ถูกมากตัว คิดว่ายากไปได้ก็ไปได้เธอคิดว่าเธอว่า <laughs> ก็เลยมาทัก ก็เลยมาทักอีกทีเด้ ทักในเมตอีกทีเด้เขาดิเบตไปสิ ไล่ได้ดีเขามาทักอีกทีเด้ คันเขาบ่ทักบ่ได้เด้มันหลายจะได้จับสอนดีผู้ใหญ่ เขาต้องมีทักในเมต ให้เกิดเป็นดีทักในเมตคาถาทักในเมตมี ถ้าบ่ลุกถ้าบ่ลุกว่าเด้นอนว่าลุกขาลุก <laughs> ก็เด้อที่เด็กๆมาว่าที่เย็นในวันนี้เนาะ นั่นแหละ ก็จะเป็นฝนนี่แหละที่แบบแบบอยู่ โอ้ คันว่าบ่ดี ปะคือสิดีนะ โอ้อยากเห็นด้านนี้ได้ว่าจัน ก็เจ้าบอกว่าให้เขาเห็นไม่ได้รอด แต่ว่า ทำไปสักคน ยังบ่ได้เห็น บ่ได้เป็นอย่างนี้แล้วทำไปสักคนอย่างนี้แล้ว ก็เลย เอา คอยอยู่เบียอยู่บนเยอะ กาอธิษฐานปรารถนาว่าให้อายุเยอะร้อยปีพันปี ขอให้พ่อพ่อเห็นหน้าไปเป็นใจคนเทิน อยู่ใส่พอเป็นใจ มีจะซื้อบ่บ่บ่มีโตบ่ ข้าเจ้าก็หาแล้ว จาตุโลกา จาตุม ดุสิตาเขาเจ้าหาเบิ่งแล้วไปใช้คือกัน พระเวทใจกันแต่หากบ่เห็นโตเขาเจ้าก็ เจ้าก็เว้ายากเด้อ บ่เห็นโต เขาเจ้าก็เด่นก็เจ้าได้พวก ญาติเปรตพวกเทพพระเจ้าก็ได้เขาเจ้าก็จะพ่อก็เด้ จะอยู่ใสบาดนี้ เอากันซุมื้อเด้ เอากันซุมื้อ บ่เห็นโต พี่จะซื้อใจไปบ่ได้ เท่าพุทธสีเหลือง ถือศีลบริสุทธิ์ พ่อเขาเจ้า กินหลาย บ่ได้ มีหลายก็บ่ดี ข้อยเคยได้ไปฟังประเทศอินเดีย บ้านที่มีบ้านเมืองบ้านบ้านไทยเด้อยู่อ่าอยู่พุ่นอ่ะ มีบ้านไทยหลาย เป็นพันหลังคาพุ่นแกว่า บ้านในประเทศอินเดียแทบ บ่บ่มีไผจ้างไผ มีแต่คนคนแค่นี้กัน บ่มีเจ้าสัวบ่มีอาเซีย แกว่า แกบวชอยู่พุ่น แต่ว่าประเทศศรีลังกาเนี่ย อ่าแล้วก็ มีพุทธแด ก็เลยพออยู่พอกิน แต่ว่าคนไทยประโยชน์พันกว่าราคาเนี่ย เฮ็ดสร้างกินเบิด พุทธเบิด นี่เด้ ให้ว่าผู้ใดสิมาล่อไปทางใบบ่ไป มีวัดพุทธอยู่หั่น สี่วัดห้าวัดพุ่น แต่ว่า โอ้ไทยบ่โลกก็มีแต่คนไทยว่าซั่นคนลาวก็มีแต่คนอีสานเท่านี้ก็มีว่าซั่น เย็นสบายอยู่ว่าซั่น แต่ว่าเปียขึ้นมาใช่ไหม บวชไปขึ้นทอดบ้านแล้วว่าซั่น <laughs> แล้วเป็นพระไปธรรมชาปีนึง แต่ว่าปีนึงว่าสิไปอยู่ แต่ว่าข้าเจ้าพาขึ้นเครื่องบิน บ่มีเงิน บ้านนี้ยากก็ไปอยากว่าจะท้อว่าซั่น ยากก็จะฮอดบ่ว่าจะสิบ่ เป็นหลายๆพุ่นว่า อ่าพาอ่าอ่า แล้วก็ท้าว อ่าท้าวอย่าง ไปรับว่าศาสนาเนี่ย ไปปีมาปีไปโยพุทธปีนึงปีกับสามเดือน ไปสอนเราศาสนาพุทธของบ้านตะกี้เขาถือศาสนาพราหมณ์มาแล้วไปอยู่ปีสามเดือน กับสามเมื่อ ไปอยู่คนยางกลับอีกคนไปสามร้อยสามคน อ่าเราคุณ คุณอย่าบ่ลืม เขาเจ้าไปเรียนออกมา มีเขมร มีพม่ามีลาว เขียนตัวหนังสือไปตัวหนังสือมัน พอที่แรกก็ถือตัวหนังสืออัน อ่าอินเดียละ มาก็มาคาดเป็นขอมบาได้แยกออกจากขอมมาก็เป็นตัวหนังสือเป็นตัวมัน จะว่าใส่ใส่ตัวเบิดเลยมันศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่า แต่ว่าเฮากะ โอ้คนต่อไปหายเด้ เขาบ่ถือเลย เขาจะบ่ถือเลย เว้นแต่บาด พาเสียอริยเมตไตรลงมาโพด ลงมาซอย ผู้ที่ ถือเด็ดขาด ที่เด็ดขาดก็คือเจ้านี่แล้วถือโพดเด็ดขาด ที่ลงมาซอย จักสิเป็นไรซอยไปก่อนพอไปก่อน แต่ว่าเฮาก็ฟังเบิ่งพศหกสิบเจ็ดไปเด้อพศหกสิบเก้า หกสิบเก้าที่รอดที่สุด ที่รอดที่สุดจักที่รอดแดดที่รอดยัง รอดที่สุด ตามพระเจ้าตามมาพวกเทพว่า ฟ้าสีแดงเลย หกสิบเก้า แต่ว่าก็ จักที่แท้บ่แท้ครับฟังมันก็เด้อฟังเกิดเขาตกปากเขาว่าคิดในใจคันเกิดบ่ฮอดอยู่ใช่สิคันเกิดฮอดไปได้สิไหนว่าซั่นมันฮอดมาปีนึงเด้ ปีกายจะบอกว่าปีก่อนเนี่ย ปีก่อนนี่เลยเนาะ มันฮอดนี่อีหลีเด้เนี่ยปีเลขก็เก่าห้าสามแปด เขาเจ้าจะได้เอาที่มาให้ ที่ออกมันก็ออกห้าสามแปด ป่านนี้เบิ่งใบไม้คอย ทั้งยอดตายเบิดแห้งเบิด ฮอดแล้วฮอดจนว่าบ่บ่อยู่นี่คันบ่เขาเจ้าบ่ซอยไปตาย ฮอดหลายปี ปีก่อนนี่ล่ะ ฮอดอีหลีขอยาปีต่อไปสิหลายกว่านั้นบัด หลายกว่านั้น บ่มีเทพอยู่ ฟังเบิ่ง แต่ปีนี้ ปีนี้นะ ฝนสิพอปานนี้แล้ว มันแห้งแดก็แห้งแดพอพอสิไหลย้อนทางตกอยู่ มันสิเป็นอยู่สามปี สามปีคักพศหกสิบแปดพอดี จะว่าครบไปเลยไปผมจะหกสิบแปดบ่แม่มันสิแรงอย่าบอก มันบ่แม่น มันสิแรง บอกว่าบ่ให้ป๋าสิบห้าสิบหกสิบเก้า แต่มัน เก้าหกสิบเก้าเด้ บ่เอาอ่าสิบเก้าเด้ว่าก็คอยได้บ่บ่บ่เชื่อมันคอยเว้าสู่ฟังอยู่เด้ บอกว่าคอยเป็นผู้หญิง บอกมาก็ออกสิบเจ็ดเด้ใกล้ๆกันเด้สิบหกสิบเจ็ดได้จีครับไม่ความว่า ตั้งสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า แต่ว่ามันสิหลายโตป่ะเนี่ยขอคิดว่าที่เป็นอยู่ แต่มันสิหลายโตมันค่อยตัดไว้
ผู้ อันผู้มาบอกสิบเก้ากับหนึ่งหนึ่งหกนี่เพิ่นมาบ่
ฮะ
เพิ่นอันผู้บอกสิบเก้ากับหนึ่งหนึ่งหกนี่เพิ่นมาอีกบ่
ผม อ๋อผู้ผู้เก่าผู้เก่า
ผู้เก่า
ผู้เก่าผู้ดินทรายรองที่ทรายรองแดงๆไงล่ะ
ครับ
เป็นเลยคือไอ้อย่าง เนี่ยตามตามขีดตามขีดไว้เลย <laughs> ผู้เก่า บอกสิบเก้า
ครับ
สิบเก้าเด้อว่าจ้ะ
ครับ
ไม่บอกคอยแต่ดอว่าจ้ะ <laughs> ก็เลยบอกสู่ผู้ฟันดู สิบห้าสิบหก สิบเก้า บานพุทธีออกกตีออกก็ตีไปบ่ยานใจก็ ก็มาบอก จากเท่าเธอละเท่าบุพดรจะเตียวไปเสียเงิน ที่อาจจังอยู่ตัวเดียว บอกก็ได้ที่ไหน จักอยู่ตัวเดียว ก็บ่ได้เห็นมาแต่จักได้บ่ได้
ครับ
จักเอิ้นบอกอยู่
ครับ
จักเสียคอยกา
ผู้ผู้เก่ามาบาดนี่เพิ่นเว้าแห้งบ่ปู่
ฮะ
เพิ่นเว้าแห้งบ่มารอบนี่
ไป
อันผู้บอกอันที่ใส่
ตัวสีไล่ร่องเนี่ย
ร่องเอ่อไล่ร่องนี่
บ่บอกที่อยู่แต่หากเป็นผู้นั้น
ครับ
บ่บ่จากที่อยู่ก็สิเป็นมาจากพุ่นละ
เทวเทวดาเนาะขึ้นมาครับมาจากข้างบน
มาจากพุ่นละ เพราะว่าจำผ้าถุงได้
ครับ
มาจากพุ่นแล้วบอกที่อยู่ แต่เราก็จะบ่ทันบอก
ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับ
พี่ชายหลวงพ่อพิบูลแล้วบอก
ครับ
เออ
ครับ
หลวงพ่อพิบูล
ครับ
บอกก็
ครับ สามหาสองนี่เนาะปูเนาะ
พาพาซองเลย
ครับ
แต่ว่าก็จะพาไปลงมือเด้อ
ครับ
ให้ค่อยทักคักๆค่อยๆ
ครับ
ค่อยลงมือ
ครับผม
คัดทักบอกคักเลย เกิดว่าบอกเขาบ้ากะ ไปรับกรรม ก็ค่อยไปรับกรรมไป
ครับ ครับ
ตัวพระเจ้าเสียเงินทอง
ครับ
อยากจะไล่กับมัด ตัวลงมาลาบ่บวก็ช่าง ค่อยก็ได้กุศล เราพระเจ้าไปเรื่อยๆ กุศลได้บ่เป็นได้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 กุศล บาดได้ค่อยก็เลยสิ ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอบูสาวาทาเวเป็นอันที่ที่บ่ดี ถ้าไปคนเสีย ทรัพย์สินเงินทอง แต่ว่าขอยก็ระวังระวังแต่ว่าก็ ลาลาเชื่อดิพระใหญ่
ครับ
เขาบอกว่านี่ละบ่ หลวงปู่ศพ หลวงปู่พิบูล คนได้ประกาศโลกกันนะ ก็ได้สอดกันมาเลย มาขอเพิง เนี่ย มาขอเพิง
ครับ
ขอกราบไหว้สักการะบูชา เพื่อก็สอนไปหลายอย่างอยู่ดอก
ครับ
สอนความดี ความการกระทำความเฮ็ดตัวเบิด เพิ่นว่าเพิ่นถูกต้องความเพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเฮ็ดท่านเพิ่นอยู่กับวัด
ครับ
มันมี อ่า มันบ่ดีหลายอย่าง <laughs> เท่านั้นเท่านั้นบ่ถามอย่างอื่น
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ พิธีพิธันได้
ครับ
เจ้ากาที่ว่าพอดี คิดว่าให้เป็นความทรงจำ ต้องการจำแล้วจะไปจำไปซื้อก็ไปคิด บางทีก็ พอไปคิดถูกจิตใจคิดผิดกับอีนี่ <laughs> ที่ไรจะว่า ลูกตาเนี่ยว่าจะเข้าวัด วัดนี่วัดไป ต้องการเข้าไปบ่ได้เขามาหาบ่เบิดบ้าน พระก็พร้อมเพราะว่าวัดค่อยสร้าง ก็กกอในกระเจ้าก็เฮ็ดดีกันแล้วละ เพราะว่าเขาบ่ได้บ่เป็นแนวทาง ก็ได้เครียดบักใหญ่นะ แค่บ้าน เครียดบักใหญ่ <laughs> เขาเครียดกระจ้างแล้ว เพราะว่า ถ้าว่าคอยพวกเขาวัด คอยเขาพวกเขาไปได้บ้านมาหามาหากินเด้อ คอยหนึ่งกินเด้อเขา จึงเป็นโย
ครับ
แม่นใจสิขาดกับที่ลูกเด็กเก่ากินจะก้อนว่าได้ใจว่า <laughs> บ่ไม่ท้อถอย นั่นแหละ แต่ว่าขั้นเขาวัดไปเลย มันบ่เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ พอจะหัน เป็นศูนย์ลบบุญ เป็นศูนย์ลบกรรม เป็นศูนย์รวมกิเลส มันสิรวมอยู่หันเบิด ข้าหาไปทางบุญ ไปทางบุญเฮ็ดใดเขาจะเป็นบุญ มันก็ไปรวมเป็นบุญ ขันตาผู้หุ่นเจ้าเจ้าทางการบุญการกุศล มันก็รวมบาปรวมกรรม รวมกิเลสเรื่องในร้อนดี สอง มีคนให้ทาน ประจำ ทีละ อันนี้บ่มีแล้วเนี่ยบ่มีแล้วมีแต่ แต่ทีละ คนมีนอกนั้นบ่มี
บ่มีกิจนิมนต์บ่มีซ่องขาวอยู่ได้จังไดบ่มีสังฆทาน
ได้ก่อนได้ก่อน
คันบ่มีกิจนิมนต์บ่มีสังฆทานบ่มีซ่องขาวสิอยู่ได้จังไดปู่เว้าสู่ฟังแหน่
อ่าสังฆทาน
เออครับผม
ก็ปกติแล้วก็ ก็ตามที่ยาศัย
ครับ
เขาสิเว้าตามระเบียบการ มันก็ลำบากอยู่
ครับ
เป็นการของพุทธบัญญัติ ลำบากอยู่ เออ แต่ว่าอัธยาศัยทุกเมื่อนี้ สมัยนั้นเนาะสมัยพุทธเจ้า เดินธุดงค์อยู่ประจำแล้วพุทธเขาพุทธสร้างวัด มันก็บ่มีไผทาน ก็เพราะว่าเพียง สมัยนั้นเป็นคนแค้น เฮ็ดให้เฮ็ดตากิจกะ เอาหินฝนหิน เอาหินฝนหินแล้วก็ให้เป็นหูแล้วข้าเจ้าก่อดามใส่ขุด เอาหินขุดดิน ดำเฮ็ดหาเป็นเขาว่าเฮ็ดนา พอได้กิน ข้าเจ้ากาส่วนมากข้าเจ้ากินบักไม้เป็นอาหาร นั่นนะ มันก็เลยเรื่องของบริมันก็ บอกยาก เพราะว่ากาลสมัย เป็นสั้น พอเพิ่นซองนี่ ไม่มีปัญหาดอก คิดว่าดี ก็เรื่องเรื่องของผู้ให้ทาน คิดว่าพอดีก็เรื่องของผู้ให้ทานเรื่องบ่ได้รับ ให้คิดเองนะ เท่านั้นละบ่ได้ทำเฮ้ยท่านจีเด้อท่านนี่ละเท่านั้นเท่านี้ละแมวเขาได้บุญโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าคือสมัยใหม่สมัยหนึ่งเด้ เจ้าท่านดอยเจ้าสิได้บุญลอยเจ้าท่านหลายเขาจะได้บุญหลาย บ่ว่าอันนี้บ่ว่า
ประกาศใส่ไม้พุ่นล่ะปู่
นั่นแล้ว
มันดังคอยกันบ่ใส่ไม้
พวกพวกขาขอทานหาแพร่
ครับ
พวกอะไร อันนี้บ่อันนี้บ่ว่าบ่เรียอะไรอัธยาศัย ที่ว่าเออ ภาคไหนภาคเป็นคนต่อไปนี่ ขั้นสมัยก่อนพระพุทธเจ้า เกิดเป็น มนุษย์มา เกิดจะมาบวช มา เนี่ยมันมีเงินจำนวนเดียวเท่านั้นแล้ว มันบ่มีหลายเลย ออกหนีจากพระราชวังมาก็มีเงินจำนวนเดียว เพิ่นก็โยงสั่น แต่ว่าเพิ่นก็ไปตามป่า ตามดง เสวย หมากไม้ไปบนใดใกล้ หมู่บ้านคนก็ไป บิณฑบาตตั้งแต่ก็ได้ตอได้ใครตั้งแต่ก็ได้ทอบ่เบอร์นี่ เพิ่นก็เสวยไปตามนั้น เพิ่นก็เลยบัญญัติว่าว่า มีดอยให้เสวยให้ให้ให้กินดอย มีหลายให้กินชัดกินพอดีนะเพิ่นบอกไว้นะ ค่อยค่อยก็ยีไปแรกก็แล้วก็เจ้า อีแรกก็เจ้าเพราะว่ากาลสมัยพอใหญ่ กาลสมัย เขาเที่ยวตามพระพุทธเจ้าบัญญัติโอ้ค่อยเก่งแล้ว เอาไปได้ เพราะว่า เพียง มันมีสำรองอยู่แล้ว เขาก็เฮ็ดตามพุทธเจ้าบัญญัติไว้บ่ได้ บ่เคยสมัยนั้นเด้ แต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างพอดีหมด บ่มีแป้วไปแบ่งจักหน่อยพุทธเจ้า ฤทธิ์เพิ่นก็แก่กล้าเพราะว่าเพิ่นบ่มีกิเลส มีแต่ฤทธิ์ แต่ว่า ฤทธิ์เพิ่นก็เอาไว้อยู่ คาถา นามฤทธิ์เพิ่นน่ะ เพิ่นก็ให้ไว้อยู่ว่าไปว่าคาดว่าบ่เด้ คาดว่า นาคาถาเพิ่นนะเมเรมาโนเมทะเมทุนะโมวัตโมนะโทเมเมโนโมที่กาบกาที่กาบโกโมโรมคัตตะดุกบะพลิกเพิ่นเกิด จะ โอ้ ก็เลยคิดไปกาลสมัยบัดนี้ สมัยนั้น เพิ่นทำได้ดีเพราะว่าเพิ่นบ่มีกิเลสแม้แต่น้อยเดียว ทุกอย่างบารมี อำนาจทุกอย่าง ก็เกิดทุกคน เจ้าจะมาเกิดอยู่ เกิด แต่ว่าห่างบ่ บ่หลายเกิดน้อยผม พอปิดปิดพอปิดปิดพอจับยิบได้ดิของพระเจ้าเพิ่นหอบได้เด้ หอบได้หอบเจ็บรบเจ็บกลับได้ทุกบริพอดีๆทอเล็กเบอร์ดิมีอยู่ ข้าเจ้าก็บอกว่าป่าแล้วล้อมันไปยัง มาคิดไปโอ้ย แค่ที่แค่ที่เกิดเกิดโลดบ่ต้องร้อง การร้องการประกาศมาบาทการประมาทแค่ที่เกิดเกิดโลดเท่านั้นเด้ การประมาทเด้ คือว่า คำประมาทเป็นสิ่งที่ บ่แข็งแรง บ่เก่งนะ แต่เกิดเกิดโลกดีนะ แต่ว่าคอยกันสว่าเลยล่ะ คันบุคันเจ้าบ้าก็ลองเบิ่ง ก็จะให้ ทะเบเรมาบะโนเบทะเบทุนะโมวัตโมนะโทเบเบรุโมทิกะปะโกโบโรปะคัตตะตุกะปะตัวนี้นะคนหลายเนี่ยภาวนารอเบอร์ ที่คนภาวนาอยู่แหละโศกก็คืออยู่เพราะว่าที่คือไหน เขาเขียนเลขไว้ รวยเพราะเขาที่เม็ด เมื่อจอกเข้ามาว่ามาปลูกเสก มันออกอย่างนี้แล้วมันจังจะออกก็บ่จัก <laughs> มันจังจะออกที่ใดก็ออกที่เนาะ ถ้าลูกลูกบอลบ่บ่ได้บ่ได้เนาะ แต่แล้ว เขาได้บ่ได้เด้ แต่ว่าคอยกะ เลยบ่ค่อย มีหยังหรอก แต่ว่าคันเจ้าบ้าเจ้าสิได้อยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าให้ทำด้วย สุจริต ตั้งใจ ทำวาจาให้สุจริตทนพอ บ่จำเป็นต้องตัว คันตัวตัวได้อยู่ตัวตัวรอด นะ ตัวตัวรอด อย่างเท่ารัดดำเราเป็นนักเรียนอยู่บ้านพี่น้องกันละ <coughs> เท่าโมง อะไรโมงหลังคาเฮือนอยู่เอาหยาโมงจะไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยไปสั่นตำรวจตำรวจโบน หลานหลานว่าสั่นหลาบักลาว่าสั่น ใช่ว่า บักเสียลังดำอยู่ดีว่าสั่นโบจัก เอ้า วางนั้นกับมุกจ่าน้ำกันอยู่แล้วว่าสั่นลบไปหันสงสัยไปทายใช่ว่าสั่นตำรวจสี่คนแล่นไปจับจ่าลังดำแล่นไปจับจ่าลังดำตัวจ่าลังดำก็ลงแล้วครับเปิดไปคนละทาง <laughs> แล้วพอกันจะเกียร์นั่นแหละ เนี่ยตัวตลอดเป็นความจริงได้เนี่ยเอาความจริงว่าเบา อยู่โคกสว่างเนี่ยพี่น้องครับคอยละ <laughs> ความจริงว่าเบา ไปฟัง